สวัสดีจ้า เอาหมากนัดมาให้เบิ่ง เอาหมากนัดมาอ้าง <laughs> สุกแล้วค่ะพี่น้อง เมื่อวานนี่เก็บหน่วยหนึ่ง เมื่อวานนี่เก็บหน่วยหนึ่ง แต่ว่าบ่ทันได้ซิมเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เอาไว้ให้เพิ่นสุกซะก่อน ลืมต้นซะก่อน หอมๆ พร้อมกินแล้วค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวตอนสายๆ สิปาดให้พ่อใหญ่กินเนาะ ภูมิใจอยู่เด้อจ้า มีมาหลายหน่วยก็ได้เนาะ ปลูกได้กินหน่วย ปลูกได้กินก็ดีใจอยู่เด้อจ้าพี่น้องนะ ถึงสิลูกบ่ใหญ่ ปลูกไว้ตามธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ปลูกไว้ตามธรรมชาติเด้อค่ะนี่ อินทรีย์คักอินทรีย์แน่เนาะ <laughs> 2 ปีจั่งสิได้กินหน่วย ย้ายอยู่สองหม่องค่ะพี่น้อง ปลูกไว้บ่อนหนึ่งแล้วก็ย้าย ย้ายสองหม่องสามหม่อง ซั่วเพิ่นสิได้เป็นหน่วย <laughs> อยู่สวนค่ะ อยู่สวน ปลูกไว้กินจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ขอบคุณในการรับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้กันคือเก่าค่ะพี่น้อง เว้าเรื่องปลูกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ยายบุญอยู่สวนปลูกค่ะพี่น้อง ปลูกมีอย่างละเล็กละน้อย แต่ว่ามีหลายอย่างอยู่เด้อจ้ะ มันสิเป็น 10 อย่างอยู่บ่ อย่างละหน่อยเนาะ มีชะอม มีน้อยหน่า มีตะไคร้ กะเพรา โหระพา ดอกดาวเรืองก็มี จักหน่อยสิพาเบิ่งดอกไม้ค่ะพี่น้อง ดอกไม้ ดอกดาวเรืองกำลังสิเป็น แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้เป็นดอกดอก แต่ว่ากำลังสิงามเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ หมากนัด มะนาว ข่า ข่าก็หลายหลาย เมื่อวานเนี่ยก่นไปกินกับป่น เห็นอันเพื่อนๆ เพิ่นกินกับป่นเป็นตาแซ่บ ยายบุญก็เลยก่นไปตำน้ำพริกกินกับค่ะพี่น้อง ข่าเนาะ พูดถึงว่าของอยู่สวนจ้ะพี่น้อง ปลูกไว้เนาะ ปลูกไว้เฮาก็ได้กินก็ดีอยู่เด้จ้ะ ดีกว่าเฮาบ่ปลูกเด้เนาะ มีอย่างละหน่อย อย่างละเล็ก อย่างละน้อยก็ซ่างค่ะพี่น้อง พอได้กินอยู่จ้ะพี่น้อง พอได้กินอยู่ อยู่สวนปลูกไว้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ปลูกง่ายอยู่เด้อค่ะ ปลูกไว้ ปลูกไว้ซื่อๆ <laughs> ปลูกไว้ถึงเวลาเพิ่นก็เป็นหน่วยเนาะพี่น้องเนาะ ถึงเวลาเพิ่นก็เป็นหน่วย ถึงเวลาเฮาก็ได้กินค่ะพี่น้อง ดีอยู่ค่ะ เบิ่งบรรยากาศอยู่ครัว อยู่สวน อยู่สวน <laughs> อยู่สวนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันด้วยดีเสมอมาเด้อจ้าพี่น้องเพื่อนๆ ทุกคนเนาะ เป็นกำลังใจให้กัน เป็นกำลังใจให้กันค่ะ ทำทันที <laughs> โอ้ย เปิดเพิ่นสิตัดหญ้าค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ขอบคุณในการรับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้กันคือเก่าจ้า เอาของอยู่สวนมาให้เบิ่งเนาะ หน่อไม้ก็มีเด้อ หน่อไม้ หน่อไม้ เมื่อวานไปสับหน่อไม้อยู่เด้อ มื้อรุ่นสิสับหน่อไม้ให้เบิ่งค่ะพี่น้อง ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณในการรับชม ได้ยินเสียงตัดหญ้าบ่คะคุณ ขอบคุณมากนะคะ